ช่างน่าสนใจจริงๆ ฉันอยากรู้เกี่ยวกับความสามารถของแก ฉันจะไม่เข้าใกล้แก แกอาจจะรู้ความสามารถของเมทาลิก้า แต่ว่าก็สายเกินไปแล้ว ฉันอยากรู้ว่าแกคือใครกันแน่จงดูนี่ซะ มันคือความตาย มีบางสิ่งเกิดขึ้น และฉันก็จะปิดบัญชีแกให้เรียบร้อย มันจบแล้ว รับไปเมทาลิก้า ฉันบอกแกแล้ว ว่าฉันฆ่าแกได้แน่